สวัสดีครับผม PN Audio Shop นะครับ วันนี้พามาดู ระบบ Jazz GK นะครับ ตู้หลุมยางอะไหล่ นี่นะครับ อันนี้เป็น สาย Redlion นะครับ ทองแดงแท้ 100%เบอร์ 16 และเบอร์ 8 นะครับ เบอร์ 16สำหรับ Class D เบอร์ 8สำหรับ Class D 4 Channel นะครับ นี่ครับพามาดูนะครับ นี่ครับเดินขึ้นอย่างนี้ครับ สายใหญ่ๆเลยครับ สาย รีโมทเป็นของเลเซอร์นะครับ โอเค แล้วก็สาย สัญญาณนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็เสียบเข้าอย่างนี้ครับ power วางอย่างนี้ครับ แล้วก็นี่ครับการเดินสาย นะครับ คือเน้น เดินกับสายรถมากที่สุดนะครับ แล้วก็มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ครับ สายรีโมทสาย ลำโพงนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็ ใต้ power แล้วก็เสียบอย่างนี้ครับ อันนี้ส่วนนี้เป็นสาย นี่ครับสายแบต นะครับ เข้าหางปลา พร้อมกับ ท่อหดนะครับ แน่นหนา ก็เนี่ยครับสายรีโมทก็เข้าหางปลาอย่างนี้นะครับ สายลำโพงก็ทำเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวรอเก็บพรมนะครับ เก็บพรมก่อนแล้วค่อยใส่สายลำโพง ส่วนสายRCA นะครับ เนี่ยสายสัญญาณเดินเนี่ย ไปตามรถ เดิมรถเลยแล้วขึ้นมาปีนี่ครับปี อยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวกสาย สาย power ของ ปีสาย สัญญาณรีโมทแล้วก็สวิตช์เปิดปิดนะครับ อยู่ตรงนี้แต่ยังไม่เก็บ ตอนนี้คือตัวนี้เสร็จหมดแล้วประกอบเสร็จ ตอนนี้กำลังจะปิดพรมนะครับ คันนี้มา7 โมงเช้านะครับ บ่าย 2จะปิดพรม โอเค ส่วนตู้ก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวผมพามาดูคลิปครับผมว่าเป็นยังไงคันนี้นะครับ ขอบคุณครับ